สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านนะพบกับณัฐกันรายวันนะครับวันนี้ตรงกับวันศุกร์นะครับที่ 30 นะฮะเดือนมิถุนาครับแล้วก็เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็เข้าวันที่1นะฮะเข้าเดือนกรกฎาแล้วนะครับเดือนแห่งความวุ่นวาย วุ่นวือ แล้วก็อุบัติภัยแล้วก็ เรื่องของอะไรที่มันพลิกไปพลิกมานะครับเดี๋ยวมาคุยกันเรื่องนี้นะฮะ แต่บอกก่อนครับวันนี้นะครับเรื่องงามยามดีไม่มีนะฮะทำกิจกรรมอะไรก็ตามก็ต้องระมัดระวังกันเป็นพิเศษสักหน่อยนะฮะ แล้วก็นะครับในช่วงนี้นะฮะ ท่านที่ทำอะไรก็ตามนะครับช่วงนี้ save เงินกันหน่อยนะครับเพราะว่าเดี๋ยวพอเข้าช่วงครึ่งปีหลังนะฮะซึ่งก็เข้าแล้วนะครับ เรื่องของสภาพคล่องในการเงินแล้วก็เรื่องของดาวที่เกี่ยวข้องเงินทองนะฮะดาวพระศุกร์ดาวก็ตามนะครับมันมีทั้งโคจรวิปริตด้วยทั้งโคจรเป็นอริด้วย ทั้งโคจรเจอดาวคู่ศัตรูด้วยคือมันจะทำให้กระทบนะฮะเรื่องของการเงินไม่มากก็น้อยแล้วแต่ว่าแต่ละคนบริหารการเงินแล้วก็เตรียม save เรื่องของเงินทองกันอย่างไรนะครับถ้าเรารู้ดวงล่วงหน้านะครับ เราป้องกันแล้วก็หาวิธีที่จะทำให้เงินมันออกยากๆหน่อยหรือว่าหารายได้พิเศษเข้ามาหรือว่าอะไรที่ยังไม่จำเป็นจะต้องซื้อก็เอาไว้ก่อนแล้วก็อะไรที่เรียกว่าเป็นเงินนะฮะอะไรก็ตามที่มันจะหารายได้ทางใดทางหนึ่งก็เรียกว่าเอามาสะสมนะครับมันก็จะอยู่รอดปลอดภัยนะฮะแต่ถ้าใครที่แบบ ใช้วันต่อวันนะฮะแล้วก็ เหมือนกับว่า เขาเรียกสุรุ่ยสุร่ายเนาะบางคนก็ยังมีอารมณ์แบบนี้นะครับ เจออะไรก็ซื้อซื้อซื้อฮะใช้หมดไปวันๆใช้หมดเป็นเดือนๆแล้วก็ค่อยหาใหม่ค่อยหาใหม่นะครับก็จะมีอารมณ์เนี้ยมันก็จะลำบากนะครับเพราะฉะนั้น save เรื่องเงินทองไว้หน่อยนะครับอันนี้ก็ผมจะค่อยๆเตือนไปเรื่อยๆครับเพราะว่าเห็นดวงเมืองเรื่องของเงินทองแล้วก็ต้องเตือนนะครับว่าใช้กันอย่างพอดีพอดีนะฮะจะว่าประหยัดแต่เขาว่าประหยัดในมุมแต่ละคนก็แตกต่างกันก็อย่าให้ลำบากเกินเพียงแต่ว่าอย่าสุรุ่ยสุร่ายแล้วกันนะครับโอเคนะฮะแล้วก็นะครับในช่วงนี้ครับเรื่องของเลขและสีมงคลครับ มีดังนี้ฮะเลขแรกครับที่ใช้ได้แล้วก็ใช้ได้ดีฮะคือเลข3นะครับเลขต่อมาครับคือเลข4นะฮะเลขต่อมาครับคือเลข7นะครับเลขสุดท้ายนะฮะ คือเลข1นะฮะส่วนเลขที่ไม่ค่อยถูกโฉลกหรือว่าเลี่ยงๆนะครับคือเลข8นะครับส่วนสีที่ถูกโฉลกมีดังนี้ฮะสีแรกครับคือสีขาวนะครับสีต่อมาครับที่ใช้ได้ดีนะฮะคือสีชมพูนะครับสีต่อมาครับที่ใช้ได้ดีคือสีเทานะฮะแล้วก็สีสุดท้ายนะครับที่ใช้ได้และใช้ได้ดีคือสีฟ้านะครับส่วนสีที่วันนี้เลี่ยงๆครับคือสีดำนะครับสีเดียวนะฮะแล้วก็ ในช่วงนี้ครับถ้าจำเป็นต้องเลือกซ้ายหรือขวานะฮะก็ให้เลือกซ้ายนะครับวันนี้เลือกซ้ายนะ ถ้าจำเป็นต้อง มีการเลือกอย่างใดอย่างหนึ่งครับใครที่ต้องประสบพบเจอในการที่ต้องเลือกนะฮะก็ให้เลือกซ้ายนะครับแต่ถ้าไม่ประสบพบเจอหรือว่าไม่มีเหตุอะไรที่มันต้องคิดต้อง เลือกก็โอเคไม่เป็นไรตามสะดวกของเราไปนะฮะโอเคเนาะแล้วก็นะครับในคลิปนะฮะ มันมีคลิปที่ผมลงไว้ ซึ่งมันก็เข้าสู่ในช่วงนี้พอดีครับ30นะครับมิถุนาถึงวันที่18สิงหาฮะได้ของความรุนแรงและเหตุร้ายครับในช่วงนี้ครับอันตรายนะฮะเพราะว่า ดาวอังคารเขาย้ายนะครับไปเจอดาวเสาร์นะฮะดาวอังคารเนี่ยเทพแห่งสงครามนะครับเทพแห่งความวุ่นวายเทพแห่งความเรียกว่าเทพแห่งมันเหมือนกับ God of War นะครับเทพพระเจ้าแห่งสงครามครับ โคจรเจอดาวศัตรูของมันครับเทพแห่งสงครามเจอศัตรูของตัวเองครับคือดาวเสาร์นะฮะมันก็ทำให้เกิดความรุนแรงแบบโอ้โหวุ่นวายนะฮะแล้วก็อุบัติภัยก็จะเข้ามาเยอะนะครับรวมถึงผมก็อาจจะได้เตือนบ้างแล้วนะฮะเรื่องของการทำร้ายร่างกายกันและกันทำร้ายในเรื่องของ ร่างกายตัวเองนะครับบางทีใครที่ มีจิตนะฮะจิตตกหรือว่าช่วงนี้นะครับซึมเศร้าหรือว่าใครคนรอบตัวเรามีปัญหานะครับในสภาวะในเรื่องของจิตใจนะครับต้องดูแลเขาเป็นพิเศษนะฮะ มันจะมีเหตุให้เรื่องของการทำร้ายในเรื่องต่างๆนานาช่วงนี้เกิดขึ้นได้ง่ายนะครับรวมถึงนะฮะอังคารเสาร์นี้เรื่องของการหักหลังนะครับฉะนั้นมันจะมีเหตุของการหักหลังนะครับตั้งแต่ หักหลังเรื่องของการทำธุรกิจธุรกรรมนะฮะหักหลังเนี่ยในเรื่องของความรักนะฮะหักหลังนะครับในเรื่องของ สภาพหรือว่าการเมืองนะครับเพราะฉะนั้นมันจะมีเหตุแบบนี้นะฮะเกิดขึ้นนะครับเพราะว่าดาวดวงนี้มันไม่ธรรมดาฮะดาวเสาร์อังคารก็เรียกว่าดาวคู่อุบัติเหตุดาวคู่แห่งการหักหลังดาวคู่แห่งความรุนแรงนะครับฉะนั้นถ้าเรารู้ดวงล่วงหน้าไม่ได้ให้ตื่นกลัวนะฮะ ให้ระวังแล้วก็เตรียมป้องกันนะครับรวมถึงเรื่องของฟืนไฟนะครับจะเข้ามาช่วงนี้เยอะเป็นพิเศษนะฮะแล้วก็ถ้าเป็นร่างกายนะครับระมัดระวังเรื่องของ โรคเกี่ยวข้องกับระบบเส้นเลือดนะฮะเส้นเลือดเส้นประสาทนะครับเส้นเลือดสมองเส้นเลือดหัวใจนะครับใครที่ทำงานสภาวะที่มีความเครียดในแต่ละวันคุณช่วงนี้ต้องหาวิธีรีแลกซ์นะครับเนี่ยเรารู้เพื่อหาวิธีผ่อนคลายหาวิธีทำให้เราไม่ต้องอยู่กับความเครียดนานเกินนะฮะ เวลาถ้าคุณต้องทำงานเครียดทั้งวันนะครับคุณอาจจะหาช่องว่างที่จะรีแลกซ์สบายๆหรือว่าหยุดแทนที่เดี๋ยวเดือนนี้จะทำงานลุยให้เต็มที่เลย ไม่ฮะวันหยุดคุณต้องหยุดนะครับคุณต้องพักผ่อนนะฮะคุณต้องหาวิธีที่จะอยู่กับคนที่คุณรักเลยฮะหรือว่ามีเวลากับครอบครัวหรืออะไรก็ตามนะครับนี่คือสิ่งที่ต้องเตือนนะฮะเพราะว่าอันตรายจริงๆครับรอบนี้นะฮะเพราะว่าดาวอังคารนะฮะโคจรอยู่ตำแหน่งเรือนภพปุตตะนะฮะถ้าในดวงเมืองเขาเรียกว่าเป็น5แก่ลัคนาหรือจุดเกิดของดวงเมืองนะครับเขาเรียกว่าเป็นพินทุบาทครับมันจะแรงขึ้นกว่าเดิมนะฮะนี่คือสิ่งที่จะเกิดขึ้นคุณลองเข้าไปดูนะฮะอันนี้ผมก็พยายามเน้นย้ำมากๆเลยเพราะว่า อันตรายจริงๆนะฮะมันจะมีเรื่องของบ้านเมืองนะครับบ้านเรือนนะครับมีเรื่องของการทรุดอะไรพวกนี้ด้วยนะฮะอสังหานะครับจะมีปัญหานะครับหรือไปอยู่ใกล้ ที่เขากำลังก่อสร้างนะฮะหรืออะไรก็ตามสะพานอะไรพวกนี้ครับก็หรือทางด่วนอะไรพวกนี้ครับก็ดูดีๆนิดนึงนะครับอันตรายนะครับไปจอดรถนะครับข้างๆที่เขากำลังตึกกำลังก่อสร้างอะไรพวกนี้ครับก็ safe นะฮะนี่จะมีรายละเอียดทั้งหลายนะครับที่ผมเตือนน่ากลัวนะฮะน่ากลัวในรอบนี้ครับแต่ไม่ได้ให้กลัวแบบตื่นตระหนกโอ้โหทำไม บ้านเมืองแล้วก็ชีวิตมันแย่อย่างงี้ครับคือถ้าเราไม่รู้ดวงเลยเนี่ยแล้วก็เจอเนี่ยมันจะเครียดนะฮะแต่ถ้าเรารู้ดวงโอเคเราป้องกันและเรารู้ว่ามันจะมีเหตุแบบเนี้ยให้เราได้ยินได้ฟัง มันก็จะสบายใจขึ้นนะฮะขับรถเบาๆนะฮะ มันจะมีภัยเกี่ยวข้องกับเรื่องของบกเรือนะครับหรือว่าน้ำแล้วก็อากาศนะฮะในช่วงนี้ได้ฉะนั้นขับรถเบาๆใจเย็นๆนะฮะ แล้วก็พยายามทำอะไรก็ save อารมณ์ด้วยนะฮะเจอขับไปขับมาปาดกันไปปาดกันมานะครับลงรถมาครับทำร้ายหรือยิงกันเนี่ยจะมีเหตุแบบนี้ง่ายๆขึ้นนะครับโอเคนะเรารู้ดวงเพื่อป้องกันนะครับเพื่อนๆรู้ไหมว่า พูดถึงนะฮะเรื่องภัยอะไรต่างๆนะฮะ เราเคยได้ยินเขาว่าป่าช้าถูกไหมฮะ แล้วมันมีคำว่าป่าเร็วด้วยนะป่าเร็วแปลกไหมฮะป่าช้ากับป่าเร็วนะครับนี่ผมรู้สึกว่าเหมือนขนแมวกระเด็นเข้าจมูกตลอดเวลาเลย ป่าเร็วมันคืออะไรครับป่าช้าเนี่ยครับ เราก็เข้าใจแล้วนะฮะก็โอเคฮะที่คนนะฮะมีเหตุภัยก็เอามาฝังในสมัยก่อนนะครับป่าเร็วครับมันมีเหตุการณ์อย่างนี้ครับ หนึ่งนะฮะผมจะให้เขาอธิบายว่าป่าช้าก่อนนะฮะป่าช้าเนี่ยสมัยก่อนเนี่ยเขาดูว่าถ้าใครที่มีเรื่องของ ตายแบบไม่ปกตินะครับถูกฆ่าตายตกบันไดตายนะครับหรือว่าตายก่อนอายุ10 ขวบนะครับแล้วก็ถูกสัตว์ร้ายขบกัดแทงเหยียบอะไรฮะคือมันเป็นตายแบบเหมือนสมัยก่อนเรียกตายโหงนะครับเขาก็จะนำศพมาไว้ที่ป่าช้านะฮะแล้วแบบฝังจนลืมนะครับ แล้วสุดท้ายก็หาวันฤกษ์ดีๆแล้วก็มาล้างป่าช้านะครับนี่คือเป็นอันเสร็จพิธีนะฮะส่วนป่าเร็วก็คือ ป่วยธรรมดาทั่วไปนะครับ หรือตายทำธรรมชาตินะฮะ เขาก็จะนำศพนะครับบางทีเขายังไม่เผาเลยก็มีนะเขาก็นำใส่โลงนะฮะบางทีเขาก็เอามาไว้ที่เป็น โรงนะฮะอาจจะอยู่ใกล้ๆวัดหรืออยู่หลังวัดครับซึ่งมันจะเป็นเหมือนกับ เหมือนห้องประชุมเล็กๆนะฮะแทนจริงๆเหมือนกับโกดังโกดังเก็บศพนะฮะเขาก็จะเอามาเก็บไว้นะครับบางทีก็รอญาติมาก็ได้เพราะว่าสมัยก่อนไม่มีรถนะฮะเขาก็รอญาติจาก ต่างเมืองครับมาบางทีญาติก็ไม่มาก็เก็บไว้นั่นนะฮะหรือบางทีก็จะเป็นในรูปแบบของ เรียกว่านอกจากรอครับบางทีก็มีรอฤกษ์นะฮะแล้วบางทีคนในหลายแบบนะครับแต่ว่าเรียกว่าเสียชีวิตตามธรรมชาติตามปกตินะฮะเขาก็เก็บไว้ที่นั่นนะฮะบางคนก็จะเก็บไว้กี่วันก็ว่ากันไปครับแล้วพอถึงเวลาก็จะนำมาเผานำมาอะไรก็ตามนะครับนำมาฌาปนะนะครับก็เรียกว่าป่าเร็วนะฮะก็คือ เสียชีวิตนะครับแล้วก็อาจจะเก็บไว้ไม่นานนะครับแล้วถึงเวลาก็ทำพิธีอะไรเงี้ยนะฮะแล้วป่าช้านี้ก็คือผิดปกติครับเพราะฉะนั้นคนก็จะกลัวป่าช้านะครับเป็นพิเศษเพราะว่าแน่นอนว่า พอเดินผ่านนะฮะหรือว่าเราจะรู้ว่ากลางค่ำกลางคืนนะครับแต่ละศพก็แบบผิดปกติมันก็จะมีความเฮี้ยนในความเชื่อแบบนี้นะฮะ แต่ว่าเขาว่าป่าช้าเนี่ยพอเดินผ่านนี่ต้องเดินเร็วๆนะ สังเกตไหมสมัยก่อนมีนะฮะ เดี๋ยววันหลังค่อยมาเล่าให้ฟังนะฮะดูหนังเสร็จนะฮะพอต้องเดินผ่านป่าช้านะครับสมัยก่อนหนังกลางแปลงนะฮะกลางคืนโอ้น่ากลัวนะฮะก็ต้องรีบเดินเร็วๆนะครับแล้วก็เดินแบบไม่ต้องมองทางอย่างเดียวนะฮะคือไม่มองซ้ายขวามีเสียงอะไรก็ตามเพื่อนๆเคยเป็นไหมแบบเดินกลางคืนนะฮะหรือไปดูหนังกลางแปลงมาหรือไปงานวัดมานะฮะแล้วมันก็ต้องเดินผ่านนะครับบางครั้งคือมันมืดตื้อเลยแล้วก็มันบางทีมีไฟฉายอันเดียวนะครับบางคนก็มีไฟฉายใช้แสงจันทร์นะฮะในการเดินอย่างเดียวครับแล้วพอเดินก็ มองเท้าอย่างเดียวครับ ไม่มองอย่างอื่นนะฮะพอมองอย่างอื่นเหลือบไปนิดเดียวเนี่ยขนจะลุกเลยนะครับเพราะว่าเราก็หลอนตัวเองอะไรอย่างเงี้ยครับเคยไหมแบบ เดินผ่านอะไรกลางค่ำกลางคืนนะฮะที่น่ากลัวนะครับโอเคนะฮะขอบคุณ Super Thanks ทุกๆวันครับขอบคุณมากนะครับแล้วก็ขอบคุณอย่างที่สุดแล้วก็รวมถึงขอบคุณเพื่อนๆนะครับ พิเศษเลยที่ได้พบเจอแล้วก็เพื่อนๆได้มาเจอกันเนาะง่ายๆครับคิดถึงแล้วก็พรุ่งนี้เจอกันนะฮะวันนี้ดูดวง12ราศีครับ
ชาวราศีเมษพฤษภเมถุนฮะเรื่องที่เมษครับวันนี้คนราศีเมษครับเป็นวันที่ต้องระวังนะครับวันนี้ดาวพระจันทร์เขาย้ายนะครับช่วงประมาณ 5:30 นะฮะไปอยู่ตำแหน่งมรณะนะครับสิ่งที่จะเจอนะครับในช่วงนี้มีอะไรบ้างนะฮะพระจันทร์โคจร เล็งดาวมฤตยูครับฉะนั้นช่วงนี้เราระมัดระวังคนในบ้านป่วยไข้ไม่สบาย ระวังมีเรื่องนะครับที่ต้องเสียเงินปรับเรียกปรับปรับฉับพลันนะฮะแล้วก็ช่วงนี้จิตตกนะครับวันนี้อาจจะทำอะไรอยู่แล้วก็เจอเหตุวุ่นวายวุ่นวือหรือว่ามีคนพูดให้ไม่สบายใจนะครับมันก็จะมีเรื่องน้อยใจนะครับฉะนั้นต้องระมัดระวังอารมณ์เป็นพิเศษแล้วก็ระยะนี้นะครับใครที่เข้ามาในชีวิตครับคุณต้องระมัดระวังนะฮะถ้าจะเป็นเรื่องความรักหรือเป็นเรื่องความใคร่เป็นเรื่องอะไรก็ตามนะครับช่วงนี้ต้องระมัดระวังเป็นพิเศษนะฮะคือถ้าใครที่ช่วงนี้ครับแบบเรียกว่า ทำงานอยู่นะครับผมวกมาเรื่องของการงานที่นะครับใครทำงานอยู่ระมัดระวังงานหลุดตกหล่นเล็กๆน้อยๆครับหรือว่ามีปัญหางานเล็กๆน้อยๆนะครับข้อดีครับนะเมื่อสักครู่นี้ เอาเรื่องปัญหาไปเลยนะฮะเอาเรื่องเด่นๆบ้างนะครับที่ช่วงนี้นะครับการคุยเจรจาติดต่อต่อรองนะฮะ หรือจะซื้อมาขายไปซื้อขายแลกเปลี่ยนสิ่งใดก็ตามนะฮะดวงจะสำเร็จนะครับ แล้วก็ข้อที่2นะฮะจริงๆช่วงนี้มันดวงปากดีนะคุยแล้วก็ตามยังพอคาดหวังได้นะครับเรื่องอีกอย่างครับในช่วงนี้ดาวประจำตัวคือดาวอังคารแล้วก็มีดาวศุกร์ยังโคจรอยู่คู่กันนะครับ แล้วเดี๋ยวพอสักพักนะครับประมาณช่วงพรุ่งนี้ครับดาวทั้งหลายแหล่ดาวประจำตัวจะย้ายแล้วนะฮะ อย่างน้อยให้รู้ว่าช่วงวันนี้นะครับ ความอึดอัดใจไม่ค่อยสบายกายใจอะไรก็ตามนะครับเดี๋ยวจะค่อยๆคลี่คลายนะฮะ ช่วงนี้ถ้าใครแบบเบื่อเซ็งๆชีวิตนะฮะเดี๋ยวพอเข้าช่วงเดือนกรกฎาจะไม่เบื่อเลยครับมีอะไรให้ทำเพียบนะฮะทั้งเรื่องส่วนตัวทั้งปัญหาวุ่นวายของคนอื่นแล้วก็มีเรื่องดีๆข่าวดีๆในการจัดการเรื่องต่างๆนะครับง่ายๆคือหลายๆอย่างครับในช่วงเดือนกรกฎานะครับมันจะรุมเข้ามาเต็มไปหมดนะครับทั้งเรื่องดีเรื่องวุ่นวายนะฮะมันเลยทำให้เรามีไฟเราเบื่อเราเซ็งไม่ได้นะครับมันก็จะทำให้เกิดอารมณ์นะครับที่ใจสู้ขึ้นนะฮะแล้วก็จะสร้างผลงานได้ดีขึ้นนะครับจังหวะชีวิตครับในช่วงขวบเดือนก็ในช่วงวันนี้นะครับสิ่งที่โดดเด่นนะฮะคือเรื่องของการแก้ปัญหาอะไรก็ตามที่คุณเกิดขึ้นนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของงานเรื่องของการเงินคุณแก้ปัญหาได้นะฮะถึงมีเรื่องวุ่นวายวุ่นวือน้อยใจอะไรก็ตามครับแต่คนราศีเมษนะฮะเป็นคนที่จิตแข็งนะครับเป็นคนที่สามารถจะปั๊มตัวเองขึ้นมาได้นะครับหรือว่าเป็นคนที่มีวินัยในการที่จะทำงานหรือรับผิดชอบต่างๆเพราะฉะนั้นปัญหาอุปสรรคไม่ใช่เรื่องไม่ใช่ปัญหาใหญ่นะครับเดี๋ยวก็เคลียร์แล้วก็แก้ได้แต่อย่างน้อยให้รู้ว่าวันนี้ มันไม่ราบรื่นนะมันวุ่นวายแล้วก็มันมีอะไรติดๆขัดๆบ้างนะครับโอเคนะฮะและประการต่อมาครับในช่วงนี้ครับมุมดาวเกี่ยวข้องกับเรื่องของความรักนะฮะช่วงนี้ครับค่าเรียกว่าเป็นช่วงที่ระวังความขัดแย้งเล็กๆเลยครับหรือมีปัญหาเล็กๆกับคนที่รักหรือว่ามีเรื่องน้อยใจนะครับนะฮะอย่างที่บอกครับว่าช่วงนี้ไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานหรือเรื่องเงินเรื่องความรักนะครับมันจะมีเหตุให้น้อยใจอยู่บ้างนะฮะพอเห็นภาพเนาะช่วงนี้ต้องจิตแข็งหนักแน่นอดทนนะฮะแล้วก็ทำตามหน้าที่ความรับผิดชอบเรื่องทำเท่านั้นนะครับอะไรที่วุ่นวายวุ่นบือนะครับเดี๋ยวก็เคลียร์แล้วก็จัดการแล้วก็แก้ปัญหาได้นะครับแล้วก็ประการต่อมาครับพื้นดวงครับในช่วงนี้ฮะมุมดาวที่เกี่ยวพันกับเรื่องของการเงินครับมันมีเงินพิเศษเข้ามานะฮะข้อดีคือมันมีข่าวดีๆเกี่ยวข้องกับการเงินแล้วกันนะครับอาจจะเป็นเงินพิเศษหรือเงินที่ควรจะได้หรือว่าจะคุยซื้อขายไปซื้อขายแลกเปลี่ยนหรือว่าโน้มน้าวใจใครประสบความสำเร็จครับดวงเกี่ยวกับเรื่องของการเงินพอจะเห็นภาพแล้วก็พอจะมีคนช่วยเหลือนะครับหรืออย่างน้อยมันมีทางแก้ทางออกถ้าใครที่มีปัญหาหรือมีจุดวิกฤตเรื่องของการเงินนะครับก็ให้สบายใจได้เดี๋ยวมีตัวช่วยนะฮะแล้วก็มีเงินพิเศษเข้าเนาะโอเคครับต่อมาเรื่องของสุขภาพร่างกายนะฮะช่วงนี้มีความดันนะครับแล้วก็ดวงตาสายตามีปัญหารวมถึงเรื่องของการปวดเข่าครับท่านอยู่ในวัยสวระวังโควิดนะฮะแล้วก็ช่วงนี้เหนื่อยง่าย รวมถึงช่วงนี้มันจะ ระวังไมเกรนขึ้นนะครับโอเคนะคนที่โสดช่วงนี้ต้องระมัดระวังคนที่มีคู่อยู่แล้วเข้ามาด้วยนะครับโอเคต่อมาชาวราศีพฤษภครับกิจกรรมภารกิจครับที่ทำวันนี้ก็มีความคืบหน้าครับไปในทิศทางที่ดีขึ้นนะฮะใครที่จัดการเรื่องสำคัญสำคัญอะไรก็ตามนะครับในช่วงนี้ก็มีข่าวดีครับมีทางแก้ทางออกมีเรื่องปัญหาต่างๆครับค่อนข้างจะคลี่คลายนะฮะข้อดีครับในช่วงนี้ครับคือมุมดาวพระจันทร์นะฮะที่โคจรย้ายเนี่ยเขาโคจรเล็งคนราศีพฤษภนะครับสิ่งที่ทำก็คือ1มันมีโอกาสจะเดินทางปุบปับฉับพลันหรือไปในที่ที่เราอยากไป อย่างที่2คือเคลียร์งานจัดการเรื่องสำคัญสำคัญหรือว่าคุยเจรจาเรื่องธุรกิจธุรกรรมสำเร็จ อย่างที่3คือมีดวงเรื่องของคนช่วยเหลือถ้าเดือดร้อนและมีปัญหาอะไรก็ตามจะมีคนช่วยเหลือข้อ4คือมีลาภปากได้กินของอร่อยนะครับในช่วงนี้แหมต้องระวังเรื่องของน้ำหนักตัวด้วยนะฮะเริ่มเพิ่มขึ้นแบบ บางทีเราก็ ควบคุมยากนะฮะฉะนั้นต้องระมัดระวังนะครับข้อต่อมาฮะข้อ5นะฮะในช่วงนี้มูดาวการเงินเด่นถ้าสมมติว่าคุณเดือดร้อนหรือมีปัญหาเรื่องก็ตามที่เกี่ยวข้องกับเงินทองจะมีทางแก้ทางออกแล้วก็แก้ปัญหาได้นะฮะแล้วข้อต่อมาครับมุมดาวที่เกี่ยวกับเรื่องของช่วงนี้ครับต้องทำใจนิดนึงว่ามันจะมีเหตุเปลี่ยนแปลงอาจจะมีการนัดหมายหรือว่าเปลี่ยนแปลงสถานที่นะครับที่จะเดินทางหรือจะไปดูไปนี่ไปนั่นครับฉะนั้นช่วงนี้ครับมุมดาวที่เกี่ยวพันนะฮะกับเรื่องของการเดินทางหรือว่าเรื่องของตารางงานการเรียกตารางงานตารางนัดฮะจะมีการสลับปรับเปลี่ยนอยู่บ้างนะครับพอเห็นภาพนะฮะแล้วก็ต่อมาครับเรื่องของความรักนะครับในช่วงนี้มุมดาวจุดเด่นนะฮะมันมีดวงเกี่ยวข้องกับเรื่องของความรักที่โดดเด่นนะครับช่วงนี้พึ่งพาอาศัยพอได้อยู่ช่วงนี้ถ้าใครที่โสดแล้วก็มีโอกาสที่จะนัดหมายแล้วก็พบเจอหรือคุยแล้วก็เรียกว่า happy นะฮะมีความสุขเนาะแล้วก็ในช่วงนี้ครับมุมดาวถ้าใครที่แบบมีคู่มีแฟนแล้วนะฮะช่วงนี้แฟนนะครับ ระวังนิดนึงนะฮะระวังความขัดแย้งครับมีเหตุให้ขัดแย้งเล็กๆนะฮะหรือว่ามีเหตุให้แบบอารมณ์ไม่ค่อยดีน้อยใจเนี่ยบางเรื่องนะครับในช่วงนี้ก็เรียกว่าทำให้เราแบบ วุ่นวายวุ่นวือนะครับเกี่ยวข้องกับเรื่องของความรักหรือว่าความห่วงหาอะไรอาวรณ์กังวลบางสิ่งเกี่ยวข้องกับเรื่องของครอบครัวในช่วงนี้เป็นพิเศษนะฮะแต่เดี๋ยวก็เรียกว่าเคลียร์แล้วก็จัดการได้นะฮะแสดงว่านะครับบนนี้นะฮะมันมีปัญหาจุกจิกบ้างแต่ว่าจะเคลียร์หลายๆอย่างได้แล้วก็มีข่าวดีเรื่องเงินทองแล้วก็มีการแก้ปัญหาเรื่องการงานประสบความสำเร็จมีดวงเกี่ยวกับผู้ใหญ่สนับสนุนส่งเสริมยังดีอยู่แล้วก็มันมีดวงจะบอกว่าการเปลี่ยนแปลงเรื่องของตารางนัดตารางงานวันนี้อยู่นะครับมันมีอะไรที่มันแทรกหรือเสริมเข้ามาให้เราต้องดูแลแก้ไขนะครับหรือว่าอาจจะต้องเบรกงานหนึ่งเพื่อที่จะไปแก้ปัญหาอย่างอีกงานหนึ่งอะไรบางอย่างฉะนั้นวันนี้อาจจะไม่ค่อยราบรื่นนักนะครับแต่ข้อดีคือการเคลียร์การจัดการต่างๆนานาประสบความสำเร็จเป็นไปได้ด้วยดีนะฮะก็ถือว่าเป็นวันที่ดีครับวุ่นวายวุ่นวือแต่ สำเร็จรุ่ร่วงได้ดีนะโอเคฮะต่อมาครับจริงๆมันมีดวงนะฮะ หลังเลิกงานอาจจะมีการนัดหมายหรือไปเที่ยวหรือวันนี้ได้ไปในที่ที่เรามีความสุขอะไรก็ได้นะครับหรือว่าได้ซื้อหรือว่าได้ของได้ทานของอร่อยเนี่ยคือมันจะเป็นอะไรที่ทำให้เราใจฟูเล็กๆนะครับ ต่อมาครับเรื่องของ สุขภาพร่างกายนะฮะระยะนี้ระวังปวดหัวครับแล้วก็วิงเวียนศีรษะครับแล้วก็ระวังเรื่องของอาการซึมเศร้านะฮะในช่วงนี้บางทีมันจะมีเหตุให้แบบจิตตกหรือว่าอารมณ์แปรปรวนนะครับฉะนั้นระวังอารมณ์นะฮะแล้วก็มันจะแปรเปลี่ยนอีกอย่างคือระวังเรื่องของท้องผูกท้องเสียนะฮะท่านอยู่ในวัยสวครับในช่วงนี้อาการปวดหลังคอบ่าไหล่เริ่มมาแล้วแล้วก็เรื่องของอาการปวดขาปวดเข่าครับช่วงที่ร่างกายไม่ค่อยสมบูรณ์สักเท่าไหร่ดูแลร่างกายนะครับเป็นห่วงนะฮะ ต่อมาครับคนราศีเมถุนนะฮะกิจกรรมภารกิจวันนี้เป็นวันที่ดีนะครับอะไรที่คิดที่ทำโอกาสสำเร็จมีสูงวันนี้คนราศี
เรียกว่าเมถุนนะครับมันมีดาวพุธโคจรทับนะฮะดาวพุธคือคำพูดวาจาการติดต่อการต่อรองการซื้อมาขายไปซื้อขายแลกเปลี่ยนหรือว่าจะทำธุรกิจธุรกรรมอะไรที่เกี่ยวกับเรื่องของผลประโยชน์จะสำเร็จนะครับวันนี้ถือว่าวันดีการเดินทางไปไหนมาไหนครับโอกาสสำเร็จสูงนะฮะเพราะว่าดาวอาทิตย์คือเจ้าเรือนภพสหชะคือการเดินทางการเข้าสังคมโคจรมาทับเป็นราชาโชคนะฮะแสดงว่ามีโชคจากการติดต่อการคุยการเจรจาการเดินทางหรือว่าการต่อรองนะครับอะไรที่เกี่ยวข้องกับผลประโยชน์นะฮะช่วงนี้ดวงสำเร็จนะครับมีคนช่วยเหลือสนับสนุนดีด้วยนะฮะแต่ว่าช่วงนี้ครับดาวอาทิตย์กับดาวพุธโคจรในรูปแบบนี้อย่าทำอะไรที่ซิกแซกนะฮะอย่าทำอะไรที่ไม่ถูกต้องอย่าทำอะไรที่ผิดกฎหมายนะครับจะถูกจับได้ แล้วก็จะเดือดร้อนนะครับมันเดือดร้อนแบบเร็ววันด้วยนะฮะแล้วก็อีกอย่างครับในช่วงนี้มุมดาวถ้าเกี่ยวพันนะครับ ใครขอความช่วยเหลือจากเราเราสามารถช่วยเหลือเขาได้แล้วถ้าเราเอ่ยปากขอความช่วยเหลือจากใครก็จะมีคนช่วยเหลือด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเมถุนเนี่ยดวงเรื่องของการงานเด่นการเงินก็เด่นนะฮะเพราะว่าดาวอังคารกับดาวศุกร์โคจรอยู่ตำแหน่งการเงินมันก็มีรายรับพิเศษใครที่ค้าขายขายดีนะฮะเพียงแต่ว่ารายจ่ายช่วงนี้จุกจิกหน่อยเพราะว่าดาวจันทร์นะครับดาวการเงินนะครับโคจรอยู่ตำแหน่งเรือนภพอรินะครับโคจรเป็นนิดคืออ่อนแรงอ่อนพลังแปลว่ามันมีรอยรั่วทางการเงินเหมือนก็เติมไม่เต็มฮะเงินก็เข้านะให้เราใช้ให้เรากินนะฮะแต่ว่าเหมือนกับโอ้โหต้องผ่อนนู่นผ่อนนี่ค่า ใช้จ่ายต่างๆช่วงนี้มารัวๆครับ เงินเดือนรอบนี้เข้าปุ๊บออกปั๊บแล้วก็ออกปั๊บปั๊บปั๊บนะฮะคือตลอดเวลาระมัดระวังเป็นพิเศษหน่อยนะครับมันมีรายจ่ายที่คาดไม่ถึงรายจ่ายที่มองไม่เห็นเข้ามาด้วยครับฉะนั้นเราก็จะกังวลเรื่องของเงินทองเป็นพิเศษหน่อย control เรื่องเงินดีๆนะฮะไม่ธรรมดาครับในช่วง 2-3 วันนี้รายจ่ายไม่ธรรมดาเลยนะโอเคนะฮะระวังของหายระวังมิจฉาชีพด้วยนะครับช่วงนี้ดาวมฤตยูเล่นงานดาวการเงินของเรานะครับต่อมาฮะเรื่องของความรักนะครับทั้งคนโสดทั้งไม่โสดครับความรักวันนี้เป็นวันที่ดี ในการพบเจอพูดคุยนะฮะปฏิสัมพันธ์ในรูปแบบต่างๆช่วงนี้มีเสน่ห์ ทั้งเรื่องการคุยการใกล้ชิดกับใครนะครับรวมถึงการไปไหนมาไหนนะครับช่วงนี้ก็เรียกว่าโดดเด่นพิเศษนะครับมีคนช่วยเหลือสนับสนุนส่งเสริมแล้วก็ได้ไปที่ที่เรามีความสุขได้ทานของอร่อยนะน่าชื่นใจนะครับแล้วก็มีดวงเกี่ยวกับเรื่องของ งานที่สำเร็จลุล่วงฮะท้ายสุดก็สำเร็จลุล่วงได้ด้วยดีนะฮะแล้วก็เรื่องของสุขภาพร่างกายครับอันนี้ที่ต้องเตือนนะฮะระวังเรื่องของปวดหัวนะครับแล้วก็ท้องผูกท้องเสียครับท่านอยู่ในวัยสวครับท้องผูกท้องเสียแล้วก็โควิดรวมถึงเรื่องการคันตามเนื้อตัวด้วยนะฮะแล้วก็ราศีเมถุนครับเรื่องของความรักนะฮะช่วงนี้ดวงความรักเด่นนะครับการไปไหนทำกิจกรรมอะไรหรือว่ามีเรียกว่า ขอให้ช่วยเหลือเรื่องอะไรก็ตามนะฮะดวงเสริมนะครับฉะนั้นก็กลายเป็นว่าเรื่องความรักไม่ได้เสียหายไปไหนต่อไหนด้วยกันได้ขอให้ช่วยเหลือทำอะไรก็ได้ก็ตามก็ดีแต่ว่าช่วงนี้แฟนก็จะเครียดๆหน่อยในเรื่องของเรื่องส่วนตัวครับก็จะเครียดๆดูตึงๆหน่อยนะฮะเขาอาจจะเจอปัญหาอะไรเยอะนะครับดังนั้นก็เป็นกำลังใจเขาด้วยแล้วกันเนาะต่อมาครับชาวราศีเมษฮะเรื่องของ
กิจกรรมต่างๆครับวันนี้ชาวราศีเมษโดดเด่นนะครับเสน่ห์ราศีเมษเสื้อผ้านะครับวันนี้เน้นสีอ่อนๆนะฮะแล้วก็โงเ่เฮงเด่นใบหน้าครับวันนี้อยู่ที่ใบหน้าล้างหน้าสะอาดนะฮะแล้วก็ดวงตาให้มีพลังหรือเขียนตาให้ดูโดดเด่นนะครับกิจกรรมภารกิจ วันนี้ระวังคนในบ้านป่วยไข้ไม่สบายนะฮะแล้วก็มีเหตุให้ต้องใช้เงินปรับปรับฉับพลันหรือว่าซื้อของระวังได้ของที่มีตำหนินะครับช่วงนี้มีเหตุให้กังวลเรื่องของครอบครัวเรื่องของคนที่รักและผูกพันแล้วก็ช่วงนี้ระวังของหายหรือว่าของส่วนตัวพังแตกหักร้าวนะฮะน้ำรั่วซึมแอร์เจ๊งกระบงนะครับหรือว่าเรื่องของรถนะครับมีปัญหาครับช่วงนี้เรียกว่าเลดใหญ่มารัวๆนะฮะ save ว่างกันดีนะครับโอเคนะฮะต่อมาครับเรื่องของ ท่านที่อยู่ในราศีพฤษภนะฮะ เสน่ห์นะฮะพฤษภครับเสื้อผ้านะฮะวันนี้เน้น two-tone 2สีนะฮะ โงเ่เฮงเด่นครับวันนี้อยู่ที่ดวงตาคิ้วทรงผมอีกสักวันนะครับกิจกรรมภารกิจครับ เรียกว่าคาดหวังเรื่องเงินทองได้นะครับเพราะว่าดาวอาทิตย์ดาวพุธโคจรอยู่ตำแหน่งเงินทองพอจะคุยหรือว่าพอจะโน้มน้าวใจใครครับที่เกี่ยวข้องกับผลประโยชน์แล้วก็เงินทองสำเร็จนะครับมีการเดินทางระยะสั้นๆครับดาวประจำตัวยังมีเสน่ห์อยู่นะฮะแต่ว่าเดี๋ยววันพรุ่งนี้หรือเดือนหน้ามันจะมีปัญหาหลายอย่างให้ต้องแก้ไขมากกว่าช่วงเดือนมิถุนาครับแต่อย่างน้อยให้รู้ว่าวันนี้ถ้าจะทำอะไรก็ตามก็ทำได้เต็มที่นะฮะระวังเรื่องของการหมุนเงินใช้เงินช่วงนี้จะหนักหน่วงหน่อยนะแล้วก็มีเรื่องน้อยใจครับอะไรก็ตามในช่วงนี้อาจจะมีเหตุให้คนทำให้เราน้อยใจไม่ค่อยเป็นสบายกายใจครับอะไรอย่างนี้นะแล้วก็ระยะนี้ครับไปไหนก็เผื่อเวลาด้วยครับอาจจะมีเหตุปัจจัยให้ไปแล้วล่าช้าหรือมีปัญหาอะไรที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการเดินทางครับฉะนั้นช่วงนี้เผื่อเวลาการเดินทางด้วยแล้วก็เตรียมอารมณ์นิดนึงว่าถ้ามันเปลี่ยนแผนในการทำงานเปลี่ยนแผนในการเดินทางอะไรแล้วต้องทำยังไงด้วยนะฮะโอเคนะแล้วก็ราศีสุดท้ายนะครับคือราศีเมถุนนะฮะเสน่ห์เมถุนเสื้อผ้านะครับ two-tone 2สีนะฮะ โงเ่เฮงเด่นใบหน้าครับวันนี้อยู่ที่ดวงตาปากนะฮะแล้วก็ร่างกายกลิ่นหอมนะครับกิจกรรมภารกิจที่ทำวันนี้มีความคืบหน้าไปในทิศทางที่ดีขึ้นคุยเรื่องผลประโยชน์สำเร็จมีดวงเกี่ยวกับภาระหน้าที่ความรับผิดชอบที่เพิ่มเติมเข้ามามีดวงเกี่ยวข้องกับเรื่องการเดินทางปุบปับฉับพลันแล้วก็มีดวงนะครับในช่วงนี้นะฮะมุมดาวพระจันทร์นะฮะยังโคจรเป็นอริอยู่นะครับฉะนั้นระวังเรื่องของการหมุนเงินใช้เงินแล้วก็ซื้อมาขายไปซื้อขายได้เปรียบอะไรก็ตามต้องระมัดระวังเป็นพิเศษครับคุณจะมีเหตุให้ใช้เงินแบบไม่อยากจะใช้นะฮะหรือว่าไม่เรียกว่าบางทีไอ้นั่นพังไอ้นี่เสียมันก็ต้องซ่อมใช่ไหมครับแปลว่าวันนี้มันจะมีเหตุให้ใช้เงินแบบที่ไม่เรียกมันจำเป็นนะครับต้องบอกอย่างนี้ดีกว่านะฮะฉะนั้นก็เตรียมความพร้อมเรื่องของเงินทองหรือเงินสดเอาไว้ส่วนตัวด้วยนะครับแต่โดยรวมนะครับไม่ใช่ปัญหาใหญ่เดี๋ยวก็เคลียร์แล้วก็ท้ายที่สุดก็จะจัดการแก้ปัญหาเรื่องต่างๆนานาเหล่านี้ได้นะฮะโอเคนะครับจบครับขอบคุณที่ตามนะครับท่านที่ฟังคลิปกลางคืนก็หลับฝันดีครับส่วนที่ฟังวันรุ่งขึ้นก็เดินทางไปไหนนะฮะไปไหนมาไหนก็ขอให้ปลอดภัยครับนัดหมายช่วงนี้ก็เดินทางดีๆนะฮะอาจจะมีการนัดหมายเรื่องมีการเลื่อนคลาดเคลื่อนอะไรบ้างเราจะได้เตรียมตัวเตรียมอารมณ์มาด้วยนะฮะรวมถึงนะครับในช่วงวันนี้ใครที่คาดหวังสิ่งใดที่ต้องการให้ทำสำเร็จพิเศษขอให้สิ่งนั้นสำเร็จนะครับไปแล้วครับเป็นกำลังใจนะครับพรุ่งนี้เจอกัน รอที่นี่ที่เดิมช่องเดิมนะฮะตลอดเวลาเลยแล้วก็ รักษาร่างกายกายใจของเราของแฟนเราของลูกหลานบริวารสัตว์เลี้ยงนะครับหรือบุพการีแล้วก็เรื่องคนรอบตัวช่วงนี้ก็ระมัดระวังนะฮะในเรื่องของเงินทองแล้วก็อุบัติภัยเป็นพิเศษนะครับมาแล้วครับโชคดีมีความสุขครับเป็นกำลังใจครับอีกครั้งนะครับสวัสดีครับ